อ๋อแม่โบคะน้องสองเดือนแปดวันสามารถกินซีรีแลคได้ไหมคะ ถ้าใครดูแม่โบนะคะก็จะบอกว่าถ้าสั่นกระดิ่งรัวๆยาวๆนี่จะต้องมี something ไม่ได้นะคะการเริ่มอาหารเสริมตามวัยนะคะดูปากดิฉันนะคะดูปากแม่โบอีกครั้งนะคะการเริ่มอาหารเสริมตามวัยซีรีแลคคืออาหารอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนมแม่แล้วก็นมผงนะจะเริ่มได้เมื่อลูกของคุณแม่นะคะอายุสี่เดือน ขึ้นไปจะต้องไม่ป้อนเร็วเกินกว่าสี่เดือนนะคะแต่ก็ต้องไม่ป้อนช้าเกินกว่าหกเดือน อายุที่น้อยกว่านั้นไม่ป้อนนะคะถ้าสมมติว่าป้อนเกิดอะไรขึ้นมาคุณแม่รับผิดชอบทั้งหมดเนาะเพราะว่าคืออย่างที่บอกคืออย่างที่บอกแหละคือมันไม่ต้องกินนะอ่ามากินนมแม่มันก็อิ่มแล้วในนมแม่มันมีสารอาหารครบถ้วนอยู่แล้วนะคะจะเริ่มป้อนอาหารเสริมตามวัยก็คือสี่เดือนขึ้นไปนะคะเนาะอืมเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะคะสี่เดือนค่อยให้น้องกินนะคะคุณณัฐวดีแม่โบตอบให้แล้วนะคะน้องห้าเดือนกินซีรีแลคได้ไหมคะคนที่บ้านกลัวนมแม่ไม่พอน้องไม่ยอมดูดขวดน้องห้าเดือนกินซีรีแลคได้ไหมคะ พูดชื่อแบรนด์ไงเธอพูดชื่อแบรนด์ ถ้าพูดชื่อแบรนด์ปุ๊บฉันพูดไม่ได้เลย <laughs> ฉันเป็นพยาบาลพูดอะไรฉันก็เสียหมดเธอนึกออกปะเออเอาอย่างนี้ก็คือว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปสำหรับเด็กอะไรประมาณนี้แล้วกันนะคะเนาะถ้าในส่วนของอาหารสำเร็จรูปสำหรับเด็กนะคะถามว่ากินได้ไหมคุณแม่ต้องดูว่าครบถ้วนห้าหมู่ไหมมีคาร์โบไฮเดรตหรือเปล่า มีโปรตีนครบถ้วนหรือเปล่านะคะมีวิตามินมีเกลือแร่มีไขมันครบถ้วนหรือเปล่าถ้าครบห้าหมู่ปุ๊บกินได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พิจารณาอ่านดูแล้วแป้งน้ำตาลไม่ครบคุณแม่ต้องไปเติมต้องมาทำเติมเติมคือเติมตับเติมไข่เติมหมูเติมอะไรลงไปเติมน้ำมันลงไปเติมวิตามินเติมเกลือแร่ลงไปให้มันครบนะคะเพราะฉะนั้นคือถามว่ากินได้ไหมถ้าครบถ้วนกินได้แต่ถ้าไม่ครบต้องเติมไม่อย่างนั้นคือลูกคุณแม่จะได้แต่แป้งกับน้ำตาลแป้งกับน้ำตาลแป้งกับน้ำตาลนะคะก็จะไม่ดีแน่นอนเพราะว่าขนาดเราเรายังต้องกินอาหารให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่เลยนะคะเนาะอืมคนที่บ้านกลัวนมแม่ไม่พอถ้าเมื่อไหร่ลูกดูดเต้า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 วนไปดูดเต้าวนไปดูดเต้าวนไปดูดเต้าวนไปนะคะนมแม่จะสร้าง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 นะคะยิ่งเอาออกนะคะก็ยิ่งสร้างเพิ่มนะคะเนาะอืมนะคะเราอาจจะรู้ดี ด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วนะคุณแม่นะลูกไม่ยอมดูดขวดดีแล้วเด็กที่ไม่ยอมดูดขวดคือเด็กฉลาดเขารู้ว่าสิ่งเนี้ยมันมีประโยชน์และมันมีสัมพันธภาพนะคะเขาชอบสิ่งนี้นะคะแม่โบตอบให้แล้วนะ คุณจิราพรบอกว่าแม่โบคะน้องอายุสิบสี่วันเป็นหวัดทำไงให้หายไวๆคะน้ำเกลือหยอดจมูกได้นะคะคุณแม่น้ำเกลือเนบบูนะคะแม่โบเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะในเรื่องของการล้างจมูกนะคะใช้น้ำเกลือหยอดจมูกได้นะคะเนาะแล้วก็น้ำเกลือมันก็จะทำให้น้ำมูกอะค่ะดีขึ้นนะคะแล้วก็ขับออกได้ง่ายขึ้นแบบนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นหวัดร่วมกับมีไข้ฉี่ออกน้อยฉี่สีเข้มอาการงอแงแบบนี้อาจจะต้องพาน้องหาหมอนะคะตอบให้แล้วนะคะมะนาว เอามะนาวหรือเปล่า มะนาว น้องสามเดือนยังไม่คว่ำผิดปกติไหมคะ หรือเขาเรียกไข่มะนาวปะเออ นั่นแหละ นั่นแหละ เขาบอกว่าน้องสามเดือนยังไม่คว่ำผิดปกติไหมแม่โบเคยทำคลิปนะคะ คุณแม่ที่มาจากช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แม่โบเคยทำคลิปในเรื่องของพัฒนาการในเรื่องของการคว่ำของลูกนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะ การคว่ำของลูกนะคะ เด็กเนี่ยจะเริ่มคว่ำบางคนก็สองเดือนคว่ำบางคนสามเดือนคว่ำบางทีสี่เดือนคว่ำบางคนห้าเดือนคว่ำนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าพัฒนาการสี่เดือนเนี่ยไม่คว่ำนะคะ คือเราตัดกันที่สี่เดือน ถ้าสี่เดือนเนี่ยไม่คว่ำก็คือคิดถึงว่าพัฒนาการล่าช้า แต่ว่าถ้าเราอ่ะอยากให้ฝึกลูกให้ลูกนอนคว่ำนะคะ ก็ฝึกกระตุ้นพัฒนาการได้ไปดูได้นะคะ คลิปในเรื่องของการที่ฝึกลูกคว่ำง่ายๆนะคะ คุณแม่เทสเกรดนะคะแม่โบตอบให้แล้วนะคะแม่โบพูดละเอียดนะคะ สมมุติว่าแม่โบพูดในนี้นะคะตีหนึ่งก็ไม่ได้นอนนะคะ มันจะนาน